สวัสดียามเย็นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ออยนะคะก็จะพาเพื่อนๆมารู้จักดอกกระทุ่มนั่นเองนะคะ ดอกกระทุ่มนะคะเป็นดอกไม้ที่อยู่คู่กับคนไทยมาช้านานมากเลยนะคะ ที่บ้านสวนของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะมีอยู่หนึ่งต้น เป็นต้นที่อยู่ตั้งแต่รุ่นคุณย่าเลยนะคะ ลักษณะของดอกก็จะเป็นแบบที่เพื่อนๆเห็น และมีกลิ่นที่หอมมากเลยนะคะ ผู้หญิงไทยโบราณนะคะ ก็จะทำผมทรงดอกกระทุ่ม และนี่คือที่มาของการทำผมดอกทรงกระทุ่มนั่นเองนะคะเพื่อนๆ ไปรับชมนะคะว่าเป็นอย่างไรเอ่ย